ภาวะหัวใจล้มเหลวหรือภาวะหัวใจวายในผู้ป่วยโรคไตเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร ตรงนี้เกิดขึ้นได้จาก 4 สาเหตุ สาเหตุที่ 1 เลยเนี่ยคือ <coughs> ผู้ป่วยเนี่ยมีเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วย คือเนื่องจากคนที่เขาเป็นโรคไตและโรคหัวใจเนี่ยค่ะ เจ้าสองโรคนี้มันจะมีจุดเกิดโรคที่เหมือนกัน คือ เรื่องของโรคเบาหวานและโรคความดันนะคะ มีไขมันสะสม มีความเครียด รวมถึง พฤติกรรมที่ทำให้เกิด2โรคเนี่ยค่ะ ทั้งโรคไตและโรคหัวใจเนี่ย มีพฤติกรรมที่เหมือนกัน ซึ่งสาเหตุพวกนี้นะคะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเสื่อม และ <coughs> เราก็เลยพบได้บ่อยค่ะว่าคนที่เขาเป็นโรคไตเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องของ หลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยร่วมด้วย เมื่อหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวได้ไม่ดี ตรงนี้คือ keyword เลยนะคะ เป็น keyword เลยคือหัวใจจะบีบตัวได้ไม่ดี ส่งผลทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด ส่งผลทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด มาดูสาเหตุที่2ค่ะ สาเหตุที่2เนี่ยก็คือเรื่องของไตวายนี่แหละ พอไตวายแล้วก็จะทำให้หัวใจทำงานส่งผลกระทบไปหาหัวใจด้วยนะคะ หัวใจทำงานได้ลดลง อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าไตและหัวใจเนี่ยเขาทำงานประสานกันตลอดเวลาทำงานส่งต่อต่อเนื่องกันตลอดเวลา ดังนั้นถ้าไตทำงานผิดปกติแล้วเนี่ยย่อมทำให้หัวใจทำงานผิดปกติไปด้วย ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ไตวายค่ะจะทำให้ ของเสียคั่งทำให้น้ำคั่งในร่างกายมากขึ้นทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นจากของเสียที่คั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราคุยกันตรงนี้ไปแล้วเพราะของเสียคั่งน้ำคั่งเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เมื่อความดันโลหิตสูงขึ้นค่ะปริมาณของหลอดเลือดที่อยู่ใน ปริมาณของเลือดในหลอดเลือดเนี่ยก็จะสูงขึ้น ตรงนี้จะส่งผลทำให้ความดันในห้องหัวใจเนี่ย มันผิดปกติไป ทำให้หัวใจบีบตัวได้ไม่ดีกลับมาหา keyword ก่อนที่จะเกิดภาวะน้ำท่วมปอด keyword มันคือหัวใจเกิดการบีบตัวได้ไม่ดีนะคะ และเมื่อหัวใจบีบตัวได้ไม่ดีค่ะ จนทำให้ ความดันในปอดสูงขึ้น จึงเกิดเหตุการณ์ที่ เลือด หรือจะเรียกว่าน้ำเนี่ยนะคะ รั่วซึมเข้าไปในถุงลมที่ปอดเกิดเป็นภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ และเมื่อคนไข้เนี่ยมีอาการที่น้ำท่วมปอดบ่อยหรือเป็นซ้ำนะคะก็จะทำให้ไตเนี่ยทำงานได้แย่ลงกว่าเดิมอีกด้วย มันก็จะวนเวียนไปแบบนี้ค่ะ ถ้า ผู้ป่วยไตวายไม่ได้ดูแลดีๆ อาจทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด เมื่อภาวะน้ำท่วมปอดเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะส่งผลให้ไตก็ยิ่งทำงาน แย่ลง มาดูสาเหตุที่3ค่ะสาเหตุที่3คือในผู้ป่วยไตวายระยะท้ายเนี่ยไตเขากำลังแย่ ทำงานแย่ลงไปกว่าเดิมความสามารถในการทำงานก็ลดลงไปมากนะคะ ฉี่ก็น้อยมาก บางคนฉี่ไม่ออกเลย พอดื่มน้ำเข้าไป ถึงแม้ฉี่ไม่ออกค่ะแต่คนเราก็หิวน้ำและต้องการน้ำพอเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้ เกิดภาวะน้ำเกินเป็นน้ำท่วมปอดได้นะคะส่วนสาเหตุที่4ค่ะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากไตวาย เป็นภาวะแทรกซ้อนจากไตวายเช่น เกิดความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ หรือภาวะโลหิตจางซีด มีการติดเชื้อนะคะซึ่งภาวะต่างๆเหล่านี้ค่ะจะไปกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้น เมื่อหัวใจเต้นเร็วขึ้นจะทำให้ ความดันในห้องหัวใจเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะส่งผลให้ความดันที่ปอดเป็นไงคะเพิ่มขึ้นเกิดเป็นภาวะน้ำท่วมปอดได้นั่นเองนะคะพอหัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นค่ะการบีบตัวของหัวใจเป็นยังไงคะ ก็บีบได้ไม่ดีเหมือน ทุกครั้งบีบได้ไม่ดีเหมือนปกติ keyword มันอยู่ตรงนี้นะคะคือหัวใจมันจะบีบตัวได้ไม่ดีไม่เป็นปกติส่งผลทำให้ความดันในห้องหัวใจก็เพิ่มขึ้นมีผลกระทบให้ความดันในปอดก็เพิ่มขึ้น ทำให้เลือดเนี่ยมันสามารถที่จะรั่วแล้วก็ซึมเข้าไปในถุงลมที่ปอดได้เกิดเป็นภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเองค่ะซึ่งหาก ผู้ป่วยเนี่ยเขาเกิดภาวะน้ำท่วมปอด <coughs> แล้ว ช่วยไม่ทันหรือรักษาไม่ทันตรงนี้นะคะก็อาจจะทำให้ รุนแรงถึงขั้นหัวใจหยุดทำงานได้ อันตรายอันตรายมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ในคนที่เขาทานยาเบาหวานความดันไขมันมากๆเนี่ย มันก็ต้องรักษาโรคหนึ่งนะคะแต่ มันก็มีส่งผลกระทบที่ทำให้ เกิดไตเสื่อมเนี่ย เรื้อรังได้เร็วขึ้นในวัยที่ยังไม่ควรจะเสื่อมก็เสื่อมแล้วในปัจจุบันนี้เราก็สามารถที่จะพบผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยได้ในอายุที่น้อยลงนะคะ40 กว่า 50 เนี่ยก็ต้องเริ่มฟอกไตกันแล้วก็มีนะคะทีนี้ ไม่อยากให้เป็นกังวลมากเกินไปค่ะพอเริ่มมีภาวะ ไปเสื่อมแล้วเนี่ยคืออันนี้เราต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะไม่ว่าคุณวันนี้คุณจะมีโรคมาแล้วหรือยังหรือยังไม่มีนะคะเพื่อเป็นการป้องกันดีกว่ารักษาเสมอการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องสำคัญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีภาวะของความดัน ไขมันหรือเบาหวานเนี่ยนะคะก็ควรที่จะต้องมีการตรวจด้วยแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ต้องตรวจเช็คค่าเลือด3ค่านะคะสามารถย้อนฟังได้ในไลฟ์สัปดาห์ที่แล้วค่ะว่า3ค่าที่ต้องตรวจเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าใครซื้อแพ็กเกจการตรวจเลือดปกติก็มักจะได้3ค่านี้มาอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะเอาไว้มอนิเตอร์ตัวเองได้ค่ะ นี่ไม่อยากให้เป็นกังวลมากเกินไปนะคะเมื่อเราเป็นโรคอะไรก็ตามแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะฟื้นฟูดูแลได้รวมถึงไอ้โรคเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆเนี่ยค่ะต่อให้เราเป็นแล้วก็ตามเนี่ยถ้าเรามีการ ปรับพฤติกรรมควบคู่นะคะก็สามารถทำให้อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้ มีโอกาสที่จะทำให้เราลดปริมาณยาลงในอนาคตได้นะคะคุณหมอก็จะลดยาให้เราได้ค่ะตรงนี้สามารถปรึกษาท่านได้เลยนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ